นะสวัสดีฮะอยู่กับรายการ GRC นะย่อมาจากอะไร
กูไม่รู้ครับ
<laughs> มาอันนี้แมปอะไรครับเนี่ยเราหาแมปมาเล่นกันนะวันนี้แมปกระโดดนะ
นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแมปกระโดด double jump กันนะครับ
กฎของคุณคือต้องกระโดดขึ้นไปบนสุดให้ได้
โอ้
นะ
ยากมาก
ในกล่องมีของนะฮะ มีอะไรมีไปก็ใช้ไม่ได้เพราะเราวางของไม่ได้นะฮะไม่
มาแต่งของ
มีบันไดครับ
จำเป็น ไม่จำเป็นครับเก็บไม่จำเป็นนะเก็บมันไป
บันได
เราจะไม่โกงนะฮะเราจะไม่ใช้มัดบินเราจะไม่เสกของในการช่วยนะเสกของมาก็วางไม่ได้นะฮะ
เฮ้ยขอบันไดมั่งอัน
เอาไปทำมะเขือเลยเฮ้ยมันวางไม่ได้
มัน
เอาไปเลย
เออว่ะเออว่ะมันวางไม่ได้นี่ว่ะ
แมวจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิดไปเราไม่ใช้
ครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าแยกกันไปคนละทางนะ
คนละฝั่งนะคนละฝั่งใครถึงก่อนชนะเออ
เอ อ
ครับมา
เป็นชั่วโมงอะครับกว่าจะถึง
อ้าวตกน้ำครับ ใช้ไปครึ่งแล้วครับ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
งง
โหเฮ้ย
เฮ้ยตกน้ำ อย่าเครียดไปเดี๋ยวจบคลิปนี้จะเอาให้แนนดู
เฮ้ย เดี๋ยว
ใครวะเนี่ย
เดี๋ยวถามคำนึงครับว่าถ้าแบบว่าทางเนี้ยมันแบบมันไปไงก็ไปไม่ได้อะเออจะเปลี่ยนทางได้ไหม
เปลี่ยนไปเถอะ
แล้วแต่ครับ
นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมไอ้พวก โง่เอ้ยเราอยู่แถวนี้แล้วเห็นไหมมองขึ้นมา
โอ้ ไปถึงแล้วเว้ย
จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
เลยฮะ ฮะ
ฮะ
มันเล่นไอ้ตกน้ำนี่ไงเส้นชัยกู
ครับ
สนน้ำหน้า
ครับตกน้ำ
อ๋อเกาะอยู่ไหนครับ
รอเลย มา
ไปไหนแล้วครับคุณเอยูครับ คุณจระเข้ป่าครับที่ไหนครับ
ปั๊บ
แล้วพี่เขาไปไหนครับพี่เขา
ตุ๊บปั๊บอ้าวล่วงครับ ผมว่าเอาเวลารีวิวแมปนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
ทำอะไรครับ
ไม่ได้ครับ
เครียดแล้วครับก็แค่พรุ่งนี้สอบครับ
การกระโดดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการสอบครับ
บริหารสุขภาพร่างกายครับ
เคยได้ยินไหมครับขยับเท่ากับออกกำลังกาย
ขยับนิ้วแล้วครับเนี่ย
อันนี้นิ้วจะหงิกอยู่แล้วครับไปตาโลเลย
กีฬาเป็น
ไม่ตกน้ำครับ จะพูดทำไมเนี่ยตกน้ำ
ทำให้แบบว่าความจำดีอย่างนี้ใช่ไหม
จะได้จำทางได้ เกี่ยวตรงไหน
เฮ้ยดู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  ดู
ใครมันสร้างแบบนี้มาวะ มันต่อยหน้าจริง
ที่ตกน้ำเลยดูดิ
ไอ้คนเอามาเล่นนะต่อยกว่าไหมครับ
ใครเป็นคน
เดี๋ยว อัดครั้งนี้เสร็จจับให้แนนกับขันดูนะฮะ
ใครครับไม่รู้จัก
เหรอเหรอเหรอ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ไอ้นั่นไงตกน้ำตกข้างๆฮิตเลอร์เดี๋ยวใคร
นี่จระเข้
เจ้า
เชี่ยวชาญ ในการ
เรื่องว่ายน้ำใช่ไหม
<laughs> เรื่องตกน้ำ
เอ้ยขอบคุณ
บ้า บ้าแล้วนี่กระโดดต่อไปด้วยความชำนาญ
เฮ้อกระโดดตะเบอ
โอ้สู้ต่อไป
สู้ต่อไปเคโกตามหาพ่อของเจ้า
แสงสว่าง
แสงสว่างที่ว่าลาวาใช่ไหมครับ
ใครโดดตกลาวาฮะ
เอ้ยใครบินครับเห็นอยู่แวบ
เอ้ยใครบินใครบิน
กูก็ว่าไม่มึงไปเร็ว
อย่านะฮะคนฮะอย่าโกงครับ
เออว่าทางนี้แม่งง่าย
เฮ้ยใครก็ได้เปลี่ยนทางแล้วไม่รู้ละ
อะไรวะอ้วน
ไอ้ตกน้ำ บินได้ไหมวะ
อย่าอย่า
ไม่มีใครรู้ เสียดายจริงๆเขาเนี่ย
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
อย่า
ปับไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
ตกน้ำไปแล้วครับนิดนึงไม่เป็นไร
โอ้ยคาตาเลย
ไอ้นี่ไงบินนิดนึง
เดี๋ยวอย่างเงี้ยคาตาเลย
ไม่นิดละ3 รอบ
เออ
อย่าบินดิเฮ้ย
เลย
เออของจริงบินไม่ได้นะครับนี่เป็นแค่การซ้อมเล่นเฉยๆไปไหนเนี่ยทางนี้ไปไหนเนาะ
เฮ้ยทางนี้ง่ายกว่าเว้ยทางนี้ง่ายกว่า
ว่ามาริโอไอมาริโอในกดจำเลยยากอะ <laughs> นี่ยากไป
เนี่ยมาริโอเนโกะเว้ย
ตกน้ำครับ
สมน้ำหน้าอย่าบินนะอย่าบินนะต้อง
ไป เออหน้าหน่อย
อีกแยะอีกแล้วว่า
เสียดาย
มันตกน้ำบินมั่งนะฮะ
พี่ตามผมจะบอกว่าทางนั้นอะคือถ้าขึ้นไปต่อไปเรื่อยจะไปต่อไม่ได้รู้สึก
รู้ได้ไง
ก็เคยไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะ
ก็ดูจาก
เอากูมาได้อ่ะ
อ้าวก็บินไง <laughs> ไปได้ก็บินไง
จะต่อได้ปะ
นี่ไงยาวเลยเนี่ยดู
แนนถามใน
นี่
BBM ว่าอ้วนเล่นเกมเหรอ
เดี๋ยวบอกให้เว้ย
นี่
ผมบอกว่าไม่ได้เล่นพี่ตามพี่แชมป์เล่น
อัดรายการอยู่อัดรายการอยู่นะฮะตอนนี้
นี่ไงโอ้โห
<laughs>
เอาเหรออ่านลือเหรอ
นี่ไงเวลามึงจะกระโดดมึงก็ F หน่อย
เอฟเอาไว้ทำอะไรครับไม่รู้เรื่องเลย
F มันคือไม่ให้ตก
เอ้ย
เออถ้ากดชิปไปด้วยระหว่าง จะเกิดอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เว้ย
มันสูงมาก ถ้าอันต่ำๆมาได้
ไม่ใช้บินไปแค่2 ครั้งตอนนี้
บ้า บ้ากระโดดมาถึงนี่แล้วถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
กูอยู่สูงมึงอีก
จริงมาก ขอให้แม่งตก
ยังไม่ได้ครึ่งทางอะไรมั้ง
<laughs> อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ยมึนนะเว้ย
เอ้ยไปไหนต่อ
เหมือนแมปจะหายว่ะ
เอ้า
ทำไมมันตันน่ะ อะไรวะมีทางตันหลอกด้วยอ่ะ
คุณโง่ไอ้ครับ อ้าว เอ้ยตังหน่อยจะตามทำไม
ทำไมฮะ
เอ้ย
ลงไป ลงไป ลงไป
มึงไปสู้กันตรงไหนวะ
ไม่งั้น
เอ้ย
มัน ไปไหนต่อ
ลงไป
รอแล้วผมขอขึ้นไปหาพวกคุณด้วยนะฮะ
ไม่
รอด้วยรอด้วยรอด้วย no เฮ้ยใครเบียดตกวะเอ้ยผ่าบิน
กูว่าบินขึ้นไปข้างบนง่ายกว่าเยอะ
เฮ้ย อะ
เซียนเลยครับ
ศึกบินนะฮะตอนนี้
บ้า บ้าถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
ไม่โดนวะ ลงไป
เร็วอ่ะใครทั้งนั้น
และรายการ GRC ฮะ เกียร์แล้วค่ะ นะครับขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชม
ไม่นิดเลยฮะ
ที่ <laughs> แมปมันยากเกินความสามารถและความฉลาดของเรานะครับ ขออนุญาตนิดนึง
เฮ้ย โอ้ไอ้นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
รีบเหรอ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
Can you see me
รีบเหรอ
<laughs> ลงไปไม่ขึ้น
รีบเหรอมึงลงไป ลงไป
ไม่
เฮ้ยบอกอย่าเอาบอกอย่าเปิดอมตะไอ้เกียนไอ้ไก่
ไม่ขึ้น
ออกไป
นะครับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ละมั้ง จากเกียนจัดนะครับ
บินทั้งแมปนะฮะ
บินแรกง่าย
เอ่อ